Yeah.
Rick Henderson, first edition?
He's expecting you. This way.
Rick Henderson. I've been looking forward to this.
As have I, Mister Alexander.
Don't let's stand on ceremony. Call me Jack.
Rick.
Make yourself comfortable. I'll be right with you. I admire your work. Real journalism.
Thanks. I thought we'd start with your thoughts on the White House attack, then discuss your tenure as director of the F B I, post-retirement reflections, whatever, and...
Rick.
Or if you want to sound off on politics.
Rick, my apologies. This interview about me is just a cover for a more sensitive story. I'm sorry to have lured you here under false pretenses, but I couldn't risk a leak.
I'm not sure I understand.
Don't worry. It's the scoop of the century.
If I had a dime for every time I heard that.
Listen, please. It begins with a little incident at a vineyard in Chile that caught my eye some time ago. This was a family business. Fernando Delgado and his son Manuel. Well-liked, hard-working men. Have a look at the folder.
ก็กราบสวัสดี
Chile.
ด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ JIGgamecast นะ
His name is Fernando Delgado.
ครับ
Used to be a colonel in Pinochet's intelligence service.
ตอนนี้เราอยู่กับ เกม Hitman Blood and Money นะครับ
Now he's running a cocaine factory
ซึ่งวัน นี้เราจะมาเล่นกัน
under cover of a vineyard. Satellite imaging suggests the lab is underground.
อ่า หลังจากที่ผม ไม่ได้ลงคลิปกันไปกันตั้งนานเลย
Fernando's son, Manuel,
อ่า เดี๋ยวครั้งนี้
is on the coke trade,
ผมจะมาเล่นเกม Hitman ให้ดูกัน
so to make it look like a drug hit, you'll have to take him out too.
อ่า อัพไป
We'll get you in with a pensioners club from Santiago for the big celebrity unveiling of Delgado's new wine label, named for eighties B-action star Rex Stanton.
ใส่ๆ ไป อ่าใส่ อ่า ซื้อ อย่าไป
There'll be at least one T V crew on hand, so keep an eye on them and their cameras.
ต่อแล้ว
Delgado's got a seaplane.
เสร็จปุ๊บ Start Mission ได้เลย เมื่อกี้ด้านบนน่ารำคาญ มา เราจะมาดูเนื้อเรื่องกัน ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะ ผมแปลภาษาอังกฤษไม่เป็นเลย เลยนะครับ ก็ดูเนื้อเรื่องเอา ผมจะขึ้นซับไตเติลไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับ อ่า มีอีแก่คนหนึ่งเดินลงมา พร้อมกับบุหรี่แท่งหนึ่ง และเขาก็ได้เจอเพื่อนของเขา แล้วก็กอดกันอย่างกับเป็นเกย์ด้วยกัน อ่า มาเร็ว มา อ่า ตอนนี้เรามีแขกสองคนเข้าไปในแล้ว กดตัว M ดูแมป ปึ๊บ อ่า เป้าหมายเราอยู่นี่ เป้าหมายของเรามันจะเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งตอนนี้เราต้องตามไอ้นี่ไปก่อน เราต้องตามเขาไปเรื่อยๆ เราต้องไปฆ่าเขา เอา อ่า เอากระเป๋า ให้เขาเอาชุดมา แล้วเราสามารถเข้าไปในงานได้โดยการปลอมตัวใส่ชุดเข้าไป โอเค ค่อยๆย่อง พร้อมกับ เอาเอ็นออกมา ปึ๊บ กด มาสเตลฆ่ากัน ฟึบ ตาย มึง ไม่รอด เก็บเอ็นแป๊บ อ่า กดสเปซบาร์ เก็บโซ่ กด E Dead Body ครับ แล้วโยนลงไปในแม่น้ำเลย บิน I believe I can fly เลย ไป ตอนนี้เราก็สามารถเข้างานได้แล้ว ปึ๊บ อ่า เก็บกระเป๋า W W สองพัน ก่อนใช่ไหม ใช่ด้วย W สองพัน Sniper เข้าทางประตูนี้เลย เข้าได้ไหม เข้าได้ อือฮึ เข้าอีก ประตูหนึ่ง ปิดประตูด้วย จืดดึง โอ้โห ตอนนี้เป้าหมายเราอยู่ อ่า นี่ตอนนี้เราอยู่นี่ จุดสีเขียวนี้ เป้าหมายเราอยู่ อยู่ชั้นสอง ก็คือ น่าจะประมาณตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกัน ปึ๊บ เอ้า เป้าหมาย เป้าหมาย ทำไงดี หันหลัง แล้วยืนเป็นเนียน เสร็จปุ๊บ แล้วเขาก็เดินไป อืม จ้องหน้า อืม จะท้องไหมเนี่ย จ้องหน้าแล้วเนี่ย อืม ช่างแม่ง คือวางกระเป๋าไว้ก่อน อ่า ตอนนี้เรามีเป้าหมายสองคนนะครับ ในภารกิจนี้ที่ต้องฆ่า ตอนนี้เขากำลังยืนคุยกันอยู่ เราต้องรอก่อนนะครับ อ่า รอให้เขาลงไปข้างล่างก่อน โยเพื่อน อ่า ตอนนี้เพื่อนเราเดินลงไปข้างล่างแล้ว มาแล้วเป้าหมาย อ่า ปิดประตูเขาหน่อย มารยาท อ่า มันปิดเองเฉย ต่อไปเราจะวางไพ่บอมกัน ตอนนี้ นี่ ลองกันนะครับ อืม ไม่เอาดีกว่า เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อ่า ตอนนี้เป้าหมายเราเดินไปแล้ว เดี๋ยวรอให้เพื่อนเราขึ้นมาก่อน เราจะทำการฆ่ามัน อ่า ตอนนี้เราก็รอเพื่อน ไอ้กาดคนนี้เดินขึ้นมา ถ้ามันมายืนอยู่ตรงนี้เราจะฆ่าได้อย่าง สบายๆ อ่า ตอนนี้มีคนเดินขึ้นมาอีกอะ ฆ่าไม่ได้ อ่ะ ยืนข้างเลย เอาไง โอเค เสร็จแล้วละคราวนี้ กดชิปเพื่อวิ่ง ยิงเลย เฮ้ย ไม่มีใครสงสัย อ่า ตอนนี้หลอดความสงสัยเราขึ้นสีเหลืองแล้วนะครับ อ่า ถ้ามันเห็นเรา มันอาจจะยิงเราก็ได้ เอาถูเข้าไปก่อน โอเค นี่ทางเก็บศพ อืม มีกาดยืนอยู่ อยู่นี่นี่เองเหรอ เป้าหมาย ไม่ อ่า เจอของดีเข้าแล้ว นี่ต้องรีบไปดู สนุกไหมครับ อือหือ ไซคอกันด้วย อ่า จะไม่ยุ่ง มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี อ่าฮะ ว่าไงครับพี่ โอเค ไปไหนไปเลยนะ จ้าเอเป้าหมาย ไปไหนครับท่าน ท่านเป้าหมาย มาแอบในห้องนี้ แล้วทำอะไรกับโต๊ะ พร้อมกับทำอะไร อืม เอามือไขว้หลัง นี้ต้องเปิดประเด็น ด้วย นี่ เดินมาไหม เดินมาไหม ออก ออกมา เดี๋ยวทำการ ปึ๊บ กดระเบิด ตูม ตาย เรียบร้อย พร้อมกับอันค่าเลยกัน เงียบเนียน เป้าหมายของเราต่อคนต่อไป นี่ไง ชั้นสอง อ่า ไปไหนเนี่ย หาประตู ประตู ตรงนี้ ปิดประตู แค่นี้ เราก็รอดแล้ว อ้าว มีสูตร อ่า เอ็ม โอ เอส เอ็ม จี เสร็จแล้วสิทีนี้ ถอยไป อย่ามายุ่ง ตอนนี้มีคนทำงานอยู่ มันผลิตอะไรกันเนี่ย ถุงสีขาวๆ อาจจะเป็นยาเสพติดก็ได้ ที่เอเจนต์ ที่เอเจนต์สี่สิบเจ็ด ต้องมาตามหา เข้ามากัน กดลิฟต์ ลิฟต์มาแล้ว ตาย ลง ขึ้นข้างบนได้ ขึ้น เฮ้ย อ่า ขึ้นมา ดูดิ จะมีคนเข้ามาไหม ถ้ามีคนเข้ามาเราจะใช้เอ็ด ลัดเขาขึ้นมาอยู่บน มีไหม ไม่มี ลงเลย เอ้า มันขึ้นไปไหนมาเนี่ย ไม่เป็นไร ขึ้นไปใหม่ เออ ทรมานตัวละครเรามาก จากการปีนเมื่อกี้ มาแล้วเหยื่อ อ่า ปิดเลยลิฟต์ รัดเลย อย่างนี้ นิ่มๆ เอาขึ้นมา เรียบร้อย เปิดประตู แจม ตอนนี้มันมีคนเฝ้าอยู่ เห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็น สปาย งั้นมึงก็บินไปด้วยเลย โต๊ะเจาะหัว ตาย เก็บบอดี้ อ่ะ ลากเก็บเอาไว้ไกลๆ เดี๋ยวมีคนมาเห็น ทิ้งไว้ ไป อันนี้มันเป็นทางหนีของเรานะครับ ตรงนี้ ไปขึ้นเครื่องบินหนี อ่ะ ขึ้น ไปนี่ ตอนนี้เป้าหมายอยู่ อ่า ชั้นสอง ห้องไหนเนี่ย มัน You spin my head like loud like loud <laughs> มาเป็นเพลงเลย ไป ออก สวัสดี ว่าไงเพื่อน อืม คันหนวดแบบไปแล้ว น่าจะอยู่ประตูนี้นะ ขึ้นชั้นสอง อ่ะ เดินตามเขาขึ้นไป มาไหม มาไหม ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นชั้นสองแล้ว ต้องค่อยๆเดินไป อย่างใจเย็น เดี๋ยวเขาสงสัยเราต้องเดิน ค่อยๆเดิน นี่เดิน นี่ค่อยๆเดินแล้วเนี่ย วิ่ง อ่า ตอนนี้เราอยู่ชั้นหนึ่ง ฟืบตอนนี้เราอยู่ทางเดิน ว่าไง
Propiedad privada, amigo.
อ้าว ห้ามเข้า ไม่เป็นไร ออกก็ได้ ไม่บอก ถ้าเราจะขึ้นชั้นสองต้องวน
Tú ya usaste tu oportunidad.
เอาเข้าได้แล้ว เข้าได้แล้ว ตอนนี้การ์ดอยู่ที่เดิมอยู่ตัวหนึ่งไปแล้วเข้าไปแล้ว
Oye, no tienes nada que hacer aquí.
มีที่ใส่ไหม มีด้วย เอาชุด เอาสูตรมา สูตรมา ปึ๊บ เอ็ม ดูอ่ะ ปิดประตู แค่นี้เอง ไป ขึ้นชั้นบนกัน ไป ชั้นสอง บอสมึงตายแน่ไม่มีอะไรให้ฆ่าเลยเอาจะพลิกล็อกแม่งมาทั้งหมดเลย งั้น อ้าว ทะลุถึงกันได้ ห้องนี้สินะ ต้องพลิกล็อก เปิดประตู ไหนดูดิแม่ยังมองไม่อีก เอาไงดี เข้ามาข้างหลังน่าจะเข้าได้ ลองดู Open นี่ไง เก็บเปิด อันนี้มันลงข้างล่าง ไม่ได้ เอาไงดี เอานี่ไง โอ้โห ผิดแบบ อันนี้ก็ทางออก มันเชื่อมต่อเลย เร็ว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 เรียบร้อย เสร็จโจร อ้าว ท่านบอส ท่านบอสอยู่ไหน คนนี้ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ อยู่นู้นแล้ว อ้าว คนนี้นี่ ดู คราวนี้เขาเดินไป ยืนเฉยๆ พร้อมกับดื่มไวน์ ยิงดีไหม ไม่เอาดีกว่า นี่ เรียบร้อย อ่ะ ปึ๊บ dead body ไป เอาไปโยนลงน้ำ พร้อมกับหนี ภารกิจนี้ก็จะเสร็จอย่างรุ่ล่วง ไปเลย โทร บินเลย บิน นี่ทางไหนได้มั้ง อ๋อ รู้แล้ว ทางไหนได้มั้ง จำได้ จำได้ นี่เปิดแมปดู ที่มีขวด มียามอยู่ตรงนี้ เอ้า มาห้องไหนเนี่ย ห้องน้ำ ยังไงเนี่ย งง ไป หนี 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 หลอดแล้ว หลอดแล้ว หนี ไป exit exit อย่างไว อ่า ต้องไปหน้างาน มานี่ ปิดประตู นั่นทางเข้าดูในงาน ออกประตูนั้นหรือเปล่า อ๋อ ต้องเข้าไปชั้นใน ต้องเข้าชั้นในครับ เข้าชั้นใน ออกชั้นนอก อืม ไม่ขำ เงียบ เข้าประตูนี้ ปิด บ๊ายบาย วิ่งผ่านหน้าเลย ไป ลง ลงแล้ว อ่า ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจทั้งหมดแล้ว ของ เอเจนซี่เจ็ด คนนี้นั่นเอง ต่อไปเราจะกลับบ้านหาเมียกัน <laughs> ไม่ใช่ เสร็จปุ๊บ exit exit ยัง ไม่ exit ไม่ได้ อ๋อ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นใช่ไหม ทำ ตะดะดะทัน ทัน escape ไป สตาร์ทเครื่องบิน หนีเรียบร้อย แวว ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ และสามารถกดแชร์ให้เพื่อนๆของท่านได้ดูด้วยนะครับ และอย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลกันไว้ด้วย โอเค สำหรับวันนี้ รายการ เจ จี สวัสดีครับ บ๊ายบาย